สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรวัฒน์ถาวร ชื่อเล่นชื่อมิก กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านหว้าเอน จังหวัดปราจีนบุรี เข้าร่วมการแข่งขันเล่านิทานคุณธรรม ในระดับเขตพื้นที่ ความสามารถพิเศษ ความสามารถด้านดนตรี
สามารถเล่นเบลเลร่า
และเล่นเมโลเดียนได้ ถ้าหากได้รับคัดเลือกเป็น Young Ambassador อยากจะพัฒนาตนเอง พี่น้องและเพื่อนๆ ให้กล้าคิดกล้าแสดงออก เช่น กล้าแสดงความคิดเห็น กล้าช่วยเหลือคนอื่น และอยากจะส่งเสริมเรื่องการป้องกันการติดเชื้อของโควิด เพื่อลดการติดเชื้อในประเทศครับขอบคุณครับ นกขมิ้นกับลิงพาน นกขมิ้นตัวหนึ่งได้สร้างรังอยู่บนต้นไม้ใหญ่ ในป่าทึบแถบหิมพานต์ นกขมิ้นตัวนั้นสร้างรังทนทานต่อฝนได้เป็นอย่างดี มีวันหนึ่งฝนตกชุกติดต่อกันหลายวัน นกขมิ้นตัวนั้นก็หลบอยู่ในรังได้อย่างสบาย